สวัสดีจ้า ให้ถ่ายอีก ให้ดูวิว สวยๆตรงนี้ สวยมากเลยแต่ถนนมันซิกแซกมากเลย เดี๋ยวสาก็ถ่ายให้ดู สาจะหมุนไปอีกทางนะคะ ก็มีคนนั่งกลัวเขาว่าเขาอาจจะถ่ายไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศสวย อันนี้ก็หยุดแค่แป๊บเดียวนะคะ มากินอาหาร เดี๋ยวก็จะไปต่อค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมสวย แต่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ อืม ดูบรรยากาศสวยมากเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วถนนจะอยู่ด้านบนนั่นนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวรถบัสก็คงจะขึ้นไปทางโน้นนะคะ สาก็ถ่ายให้ดู โอ้ ตรงนู้นเห็นเดือน ครึ่งซีกนะคะ เห็นปะ อ่า เดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆดูมีอะไรข้างล่าง อืม เขามีเต่าด้วยนะคะ เขาเลี้ยงเต่าอยู่ในนี้ เห็นปะ เดี๋ยวสาจะลงไปข้างล่างอีกนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีอันนี้ไม่รู้แก้วมังกรไหม อันนี้สาก็ไม่รู้จักนะ มันจะมีเยอะนะคะ เห็นปะ ก็ถ่ายให้ดู เดี๋ยวสาก็จะไปแล้วนะคะ ก็ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ชีวิตที่คนเขาอยู่จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็จะมี อันนี้ดอกกวนอิมหรืออะไรนะ อันนี้ค่ะ ชีวิตการเป็นอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวสาจะให้ดู แล้วก็มีอะไรแบบเก่าๆ ไปก่อนนะคะ เห็นถนนไหมคะทางโน้น นั่นจะเป็นถนนนะคะ แล้วเขาก็จะมีมะละกอด้วยอยู่ข้างล่างนั่นเห็นไหม ต้นมะละกอเตี้ย ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า อันนี้เดี๋ยวสาก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ที่มาทัวร์กับบัสที่เขาก็หยุดให้ถ่ายตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ว่าเป็นวิวสวย แล้วก็จะมีร้านอาหารก็จะมาพักกินอาหารกัน แต่ก็สวยมาก แต่โอ้โห ถนนเนี่ย ซิกแซกจนบางคนก็อ้วกนะคะ เห็นไหมสาก็จะถ่ายให้ดู เห็นวิวไหมคะ สวยมากเลย แต่ว่า เราจะลงไปข้างล่างนี่ เห็นไหม มีคนฟิน เยอะ ให้ดูไปรอบๆเป็นจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวดูไปเดี๋ยวก็เราก็จะถ่าย นี่ค่ะรถบัส เห็นไหมแต่ก็สวยนะคะ แต่ถนนอะ แบบเห็นแล้วก็เวียนหัวอ้วกเลยนะคะ ถ่ายให้ดูแบบ แล้วเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว ก็มีธงหลายหลายประเทศอยู่นะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีดอกไม้อะไร นี่ก็เป็น ร้านอาหารที่เขาพัก
Beställt mat. Där om ni har beställt mat.
โอเค
Där. Och toaletten är sen.
เขาจะมีอะโวคาโดจะมีผลไม้อะไรนะคะก็
Och ta fram.
นะคะก็จะถ่ายให้ดูข้างในโอ้โหก็มีมะละกอด้วย นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ